สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะคะ หลักๆอ่ะก็ไปติดตามนะแม่นิดได้นะในช่องเพจแม่นิดปั้นนักธุรกิจออนไลน์ ให้เฮงให้ปังให้รวยนะคะ นี่เอาหน้าสดมาให้ดูล้างหน้าด้วยสบู่ทับทิมหน้าใสค่ะขนาดแปดสิบกรัมอันนี้พี่ตัดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะทุกคน เวลาแบบ ก็จะนอนแล้วเนาะ แล้วก็คง แล้วไหนล่ะ พี่นิดใช้อะไรดูแลตัวเองบ้างในปัจจุบันนี้นอกจากสบู่ล้างหน้าเนาะ ก็ใช้ครีมพรแล้วก็รองพื้นตัวนี้จะหมดแล้วแต่ก็ต้องซื้อใหม่อีกแล้วค่ะ นะ ในวันที่แบบเราจะสร้างตัวตนเนี่ยนะ เราไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยค่ะเพื่อนๆมีโทรศัพท์เครื่องเดียว มีอินเทอร์เน็ต กับความรู้แล้วก็ลงมือทำค่ะ นะคะ หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนแต่อยากขายของออนไลน์กับเรานะ เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายเราวางเป้าไปที่วางใหม่แล้วคือเราต้องการ ปั้นคนให้มีกำไร หลักล้านต่อเดือนไปด้วยกันค่ะนะคะต่อวันก็คือวันละ กำไรนะ หกหมื่นหกพัน บาทค่ะนะคือ เปิดบิน หนึ่งพัน ก้อนขึ้นไปค่ะนะแต่เราไม่ให้ทุกคนเปิดบินถึง หนึ่งพัน ก้อนนะคะ เราให้คุณมาเรียนรู้จ่ายค่าคอร์สแค่มูลค่า อ่ารวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วก็หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ นะคะ ค่าสบู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่าส่งห้าสิบบาทค่าคอร์สรวมกันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ได้สบู่คนละหนึ่งก้อน นะคะค่าคอร์สนี้ถูกมากค่ะนะก็สามารถทำให้ทุกคนน่ะ รวยได้เช่นกันค่ะนะ มาเรียนรู้กับเราทุกวันทุกวันเปิดใจมาทำด้วยกันนะ อ่าขอคนรักกันจริงขอคนพร้อมแบบพร้อมรวยพร้อมทำไปด้วยกันนะ ใครที่อยากมีรายได้เท่าไหร่แล้วแต่แหละแต่เราอ่ะมีคอร์สให้คุณเรียนรู้ที่สามารถจับกำไรหลักล้านได้ ในการสั่งจิต เพื่อให้คุณมีรายได้หลักล้านได้ภายในหนึ่งเดือนค่ะ ยี่สิบเอ็ดวันจะทำให้คุณมีเงินล้านแต่เราอ่ะ ก็ต้องมีคนที่มาทำช่วยให้เราได้เงินล้านก่อน เราก็จะทำให้ทุกคนได้เงินล้านเช่นกันค่ะ ขอเพื่อนที่รักกันจริง ที่พร้อมลุยไปด้วยกัน แค่คุณสั่งซื้อสบู่แค่คนละหนึ่งก้อนเท่านั้นค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าผิวหมองคล้ำเป็นสิวต่างๆผิวดำกรรมพันธุ์ผิวธรรมดา แต่อยากลองใช้ลองขายไปด้วยกันก็ ทักมาที่เฟซ